ชมพู่อารยา เล่นใหญ่โปรโมทละครซุปตา 2550 ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆ นับถอยหลังเตรียมลงจอให้ชมกันแล้ว 15 กันยายนนี้สำหรับละครเรื่องซุปตา 2550 ผลงานการกลับมาจับคู่กันอีกครั้งของพระนางคู่ขวัญแอนทองประสม และเคนธีรเดชหลังห่างหายกับการมีผลงานร่วมกันไปนับตั้งแต่ละครเรื่องสวรรค์เบี่ยงในปี 2551 ซึ่งงานนี้นอกจากจะได้คู่จิ้นคู่ดังมาเจอกันแล้ว ยังได้นักแสดงรับเชิญตัวท็อปของวงการมาร่วมมอบความสนุกอย่างมากหน้าหลายตา หนึ่งในนั้นก็คือชมพู่อารยา และลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้า น้องพายุ ซึ่งค่าตัวเป็นเมนูอาหารง่ายๆ จับฉ่ายหนึ่งหม้อ และก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเท่านั้นเอง โดยล่าสุด 7 สิงหาคม 2565 ชมพู่อารยาก็ได้ทำคลิปคอนเทนต์จัดใหญ่จัดเต็ม โปรโมทละครเรื่องซุปตา 2550 เพื่อชวนแฟนๆ ติดตามละครดังแห่งปี งานนี้ทำเอาพิธีกรหนุ่มกรรชัย ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าลงทุน เอาเป็นว่าแม่ชมจะลงทุนเบอร์ไหนไปชมคลิปเต็มๆกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ รายการภาษาไทยร่วมสมัยวันนี้ ขอเสนอคำว่าซุปตา ซุปตาเป็นคำนามย่อมาจากคำว่าซุปเปอร์สตาร์ใช้เรียกบุคคลที่มีชื่อเสียงโดดเด่นสะดุดตา อาจเป็นบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่น หรือประสบความสำเร็จอย่างมาก ผู้ที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อาจเป็นได้ทั้งนักแสดง นักกีฬา นักดนตรี หรือผู้มีชื่อเสียงในสื่อด้านอื่นๆ คำว่าซุปตาร์สะกดดังนี้นะคะ ซอโซ่สระอุ ปอปลา ตอเต่า สระอา บ้างก็มีรอเรือการัน บางคนก็ไม่มีรอเรือการันค่ะ ตัวอย่างประโยคในการนำไปใช้นะคะ เช่น เขาเป็นถึงซุปตาร์แต่เขาไม่หยิ่งเลย หรือเพิ่งจะเข้าวงการได้ 3-4 ชั่วโมง ก็ทำตัวเป็นซุปตาร์ซะละ ช่วงปี 2550 เป็นช่วงที่มีการใช้คำว่าซุปตาร์กันอย่างแพร่หลาย จนดูเหมือนกับว่า เกรอ เรียกได้ว่าใครๆก็เป็นซุปตาร์กันไปซะหมด หากอยากทราบความหมายของคำว่าซุปตาร์อย่างลึกซึ้ง โปรดติดตามละครเรื่องซุปตา 2550 ออกอากาศเป็นตอนแรกในวันที่ 15 กันยายนนี้ ทุกคืนวันพุธพฤหัสทางช่อง 3 กด 33 สำหรับวันนี้รายการภาษาไทยร่วมสมัยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ